สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ BoonNews ประจำวันพฤหัสบดีที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 กับดิฉันยุพาบัณฑิตวุฒิสกุลพร้อมทีมข่าว BoonNews ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ผ่านทาง Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนใน zoom072.com และ www.dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศผ่านทางสถานี GBN by DMC ช่องนี้ช่องเดียวค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ก่อนที่เราจะได้ไปติดตามรับชมข่าวสารที่น่าสนใจ เราไปรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่ามีบุญอยู่ฉากหลัง ถ้าหากว่าขาดความรู้เรื่องบุญบาป เราก็มักจะคิดว่าเป็นเพราะความรู้ความสามารถของเรา แล้วตอนนี้อติมานะก็จะเข้ามา จะมีทิฏฐิมานะว่า เราเก่งด้วยฝีมือของเรา เลยลืมคิดไปว่าคนเก่งกว่าเราก็เยอะ แต่เขาไม่ประสบความสำเร็จ จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เก่งเกินกว่าเขา แต่เราประสบความสำเร็จ เพราะว่าบุญนี่แหละมันอยู่ฉากหลัง สมเด็จพระมหาวชิรมังคลาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้ เป็นประธานในพิธีพระราชทานสัญญาบัตร พัดยศและผ้าไตร แด่พระสงฆ์เขตปกครองคณะสงฆ์หนใต้ค่ะ เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก มีพระบัญชาโปรดให้สมเด็จพระมหาวชิระมังคลาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนใต้ ปฏิบัติพระศาสนกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทาน สัญญาบัตร พัดยศ และผ้าไตร แด่คณะสงฆ์เขตปกครองคณะสงฆ์หนใต้ จำนวนทั้งสิ้น 173 รูป โดยแบ่งเป็นพระครูสัญญาบัตรที่ได้รับการแต่งตั้งสมณศักดิ์ใหม่จำนวน 97 รูป และเลื่อนสมณศักดิ์จำนวน 76 รูป โอกาสนี้มีพระคุณท่านมีความประสงค์ขอเข้ารับพัดยศให้ตรงกับตำแหน่งและพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชในพิธีนี้ด้วย ในการนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวชิระมังคลาจารย์ ได้เชิญพระโอวาทสมเด็จพระสังฆราช โดยมีใจความว่า พระครูสัญญาบัตรจัดว่าเป็นบุคคลผู้มียศ เพราะมีตำแหน่งหน้าที่สำคัญในการบังคับบัญชาปกครองพระภิกษุสามเณรผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา เป็นที่เคารพกราบไหว้ของพุทธศาสนิกชนว่าเป็นคุรุฐานียบุคคล เป็นแบบอย่างของจริยาที่สหธรรมิกพึงเจริญรอยตาม จึงจำเป็นต้องอยู่ในพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด หมั่นเพียรสนองภาระธุระ เพื่อประโยชน์ของคณะสงฆ์โดยสุจริต มีสติปัญญารอบคอบและรอบรู้ เพื่อสามารถประคับประคองกิจจานุกิจให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี ขวนขวายศึกษาให้รู้ซึ้งท่วนถี่ในพระธรรมวินัย กฎหมาย กฎระเบียบ มติ และประกาศของคณะสงฆ์ เพื่อนำไปใช้สำหรับครองตน ครองบริวาร และครองงานที่ได้รับมอบหมายให้บังเกิดสัมฤทธิผล จนได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความหมั่น มีสติ มีการงานสะอาด ใคร่ครวญแล้วทำ ระวังดีแล้ว เป็นอยู่โดยธรรมและไม่ประมาท เพื่อจักได้คุ้มครองอารักขาตน และบริวารชน ให้บรรลุถึงความสวัสดีได้อย่างสมกับความเป็นพระครู ผู้เป็นที่พึงเคารพนับถือของสหธรรมิก และศิษยานุศิษย์ได้โดยสนิทใจ สถาบันพัฒนาเยาวชนโลกได้จัดค่ายพัฒนาศักยภาพผู้นำเยาวชน หรือ Smart Young Leader Camp ประจำปีการศึกษา 2568 ค่ะ ณ ห้องพุทธางกูล สถาบันพัฒนาเยาวชนโลก ได้จัดค่ายพัฒนาศักยภาพผู้นำเยาวชน หรือ Smart Young Leader Camp ประจำปีการศึกษา 2568 ให้กับนักเรียนแกนนำชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก เด็กดีวีสตาร์ ประธานกฐินสำริดและนักเรียนในโครงการสอบตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ที่ได้รับรางวัลที่ 1 ระดับประเทศ ที่ 1 ระดับภาค และที่ 1 ถึง 20 ระดับจังหวัดจากทั่วประเทศ จำนวน 158 คน เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ โดยได้รับเกียรติจากกัลยาณมิตรพรทิพย์ โชคชัยเจริญศิลป์ ผู้อำนวยการฝ่ายฝึกอบรม สมาคมส่งเสริมบุคลิกภาพ ผู้ก่อตั้งสถาบัน Minding Image Thailand เป็นวิทยากรให้ความรู้ในหัวข้อ อยู่โรงเรียนให้สุขใจ อยู่โซเชียลให้ปลอดภัย ซึ่งน้องๆต่างตั้งใจรับฟังข้อมูลดีๆจากวิทยากร เนื่องจากเป็นความรู้ใกล้ตัว และสามารถนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งน้องๆผู้นำเยาวชนต่างรู้สึกประทับใจ เพราะได้รับทั้งความรู้และข้อคิดดีๆ ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่เคยเจอ เป็นการเรียนรู้แบบใหม่ที่ไม่ได้เรียนแค่ในห้องเรียน ได้สั่งสมบุญนั่งสมาธิ รวมทั้งได้รู้จักเพื่อนใหม่ต่างสถาบัน รวมทั้งมีพี่เลี้ยงให้การดูแลต้อนรับอย่างดีทำให้น้องๆผู้นำเยาวชนทุกคนมีกำลังใจกลับไปที่โรงเรียน เพื่อทำหน้าที่ชักชวนเพื่อนๆ มาร่วมกิจกรรมสร้างสรรค์สังคมต่อไป สำหรับการจัดค่ายในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้นำนักเรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างสร้างสรรค์ ได้แสดงออกซึ่งความรู้ความสามารถ เพื่อเป็นผู้นำเยาวชนต้นแบบในสถานศึกษา เพื่อช่วยฟื้นฟูพระพุทธศาสนา และสร้างเครือข่ายชุมชนเข้มแข็ง นำความรู้และความสามารถมาพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้เจริญมั่นคงสืบไปค่ะ
กิจกรรมที่ทางสถาบันพัฒนาเยาวชนโลกได้จัดขึ้นนะครับ เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ทุกกิจกรรมเลยนะครับ ในส่วนตัวผมนะครับ ผมได้รับทั้งกัลยาณมิตรใหม่ๆนะครับ ได้รับทั้งความรู้ที่ดีในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นศักยภาพในด้านภาษาอังกฤษของผม หรือแม้กระทั่ง ศักยภาพในการดำเนินชีวิตต่างๆ เช่นหลักของสมาธิ หลักของการมีวินัย ถึงแม้กระทั่งความดีสากลนะครับ เราก็จะได้รับความรู้ในการต่อยอดได้เผยแผ่ให้น้องๆที่เป็น เด็กๆนะครับ ได้เรียนรู้ได้มากขึ้นนะครับสำหรับตัวกับผมจะมุ่งเน้นในการเผยแผ่ต่อนะครับผมนี่คือความประทับใจเลยนะวัดพระธรรมกายเนี่ยครับเป็นวัดที่ ส่งเสริมสนับสนุนในด้านของเยาวชน พัฒนาศักยภาพเยาวชน เป็นวัดเดียวที่ผมเห็นเป็นรูปธรรมเลยนะครับ นี่คือความประทับใจของผมครับ
ก็ได้รับความรู้นะครับใน หลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง เรื่องของหลักธรรมะนะครับ หลักธรรมะเช่น เรื่องอิทธิบาทสี่นะครับ หลักการประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ หรือไม่ว่าจะทั้งหลักการใช้ชีวิตในทางโลกนะครับ จากพี่ๆฆราวาสทุกท่านนะครับ อันนี้ก็ได้มาเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกหลายๆเรื่องนั่นแหละครับ เช่นการทำ สมาธิการวางแผนอนาคตของชีวิตนะครับ ก็ สิ่งที่ได้รับทุกๆอย่างในค่ายนี้นะครับ สามารถนำมาใช้ในชีวิตตัวเองได้หมดเลย นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกประทับใจในค่ายนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ
คณะสงฆ์และชาวศรีลังกาได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ซึ่งมีความประทับใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะความสะอาด เป็นระเบียบ และการจัดการที่ดีของวัดค่ะ คณะพระสงฆ์และญาติโยมจำนวน 16 ท่าน จากเมืองโคลัมโบ ประเทศศรีลังกา ได้เดินทางมายังประเทศไทย เพื่อทัวร์แสวงบุญเป็นเวลา 6 วัน โดยได้ไปเยี่ยมชมวัดต่างๆ เพื่อสั่งสมบุญกุศล ก่อนจะเดินทางต่อไปยังประเทศอินเดีย ซึ่งวัดพระธรรมกายเป็นหนึ่งในวัดที่มีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในประเทศศรีลังกา ทำให้ทุกท่านตั้งใจแน่วแน่ว่า หากได้มาเมืองไทยสักครั้ง ต้องขอมาเยือนวัดพระธรรมกายให้ได้ เมื่อมาถึงวัดพระธรรมกาย ทุกคนต่างรู้สึกประทับใจในความสะอาด เป็นระเบียบ และการจัดการที่ดีของวัด รวมถึงบรรยากาศอันสงบศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะเมื่อเดินทางไปสักการะพระมหาธรรมกายเจดีย์ซึ่งเป็นเจดีย์ที่ประดิษฐานพระพุทธเจ้า1 ล้านพระองค์ ท่ามกลางบรรยากาศอันสงบร่มเย็น ทุกคนต่างสัมผัสได้ถึงพลังแห่งศรัทธาที่เปี่ยมไปด้วยพุทธานุภาพ ซึ่งทุกท่านต่างมีความตั้งใจจะกลับมาเยี่ยมวัดพระธรรมกายอีกในโอกาสต่อไปค่ะ พระอาจารย์จากกองธรรม สำนักพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย ได้ทำหน้าที่ครูพระสอนศีลธรรม เพื่อให้ความรู้แก่นักเรียน โรงเรียนเทศบาลท่าโขลง1จังหวัดปทุมธานีค่ะ พระอาจารย์จากกองธรรม สำนักปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย ได้ทำหน้าที่ครูพระสอนศีลธรรม เพื่อให้ความรู้ทางพระพุทธศาสนาแก่นักเรียน โรงเรียนเทศบาลท่าโขลง1ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยพระอาจารย์ได้เมตตานำนักเรียนนั่งสมาธิ ก่อนที่จะได้รับฟังธรรมะดีๆจากพระอาจารย์ โดยครั้งนี้พระอาจารย์ได้เทศสอนเรื่องทาน ศีล ภาวนา ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญในพระพุทธศาสนา ที่หมายถึงการให้ การรักษาศีล และการเจริญภาวนา โดยทานคือการให้ การสละสิ่งของของตนเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น ทานช่วยลดความเห็นแก่ตัว ความตระหนี่และความอยากได้ ศีลคือการรักษาความปกติทางกาย วาจา และใจให้บริสุทธิ์ ศีลเป็นเสมือนรั้วกั้นความเบียดเบียน และเป็นพื้นฐานของความดีงาม ดังนั้นการรักษาศีลจะนำมาซึ่งความสุขและความสงบ ส่วนภาวนาคือการอบรมจิตใจให้สงบและเกิดปัญญา ภาวนามีสองส่วนหลักคือ สมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา การภาวนาจะช่วยขจัดความหลง และทำให้เกิดความเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิต ดังนั้นถ้าหากนักเรียนได้ปฏิบัติตามหลักธรรมทั้ง3ประการนี้ จะช่วยให้พัฒนาตนเองไปสู่ความสุขและความสงบทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมอัญเชิญรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ประดิษฐานเป็นการถาวร ณ มหาวิหารแก้วพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย จังหวัดเลย วันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ร่วมบุญแผ่นจารึกมงคลนาม ประดิษฐานในแผ่นชานรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร โอกาสสำคัญที่ไม่ควรพลาด จารึกมงคลนามในแผ่นชานพระผู้ปราบมาร เพื่อเชื่อมสายบุญสายสมบัติกับมหาปูชนียาจารย์ เพราะฌานสุขเป็นรากฐานสำคัญที่จะนำไปสู่ความสุขที่ละเอียด ประณีตจนสุดสายกลาง สอบถามรายละเอียดการร่วมบุญได้ที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย โทรศัพท์ 081 889 3887
คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้เราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยทางวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียได้จัดโครงการ One Day Meditation ให้กับชาวท้องถิ่นค่ะ เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียได้จัดโครงการ One Day Meditation กิจกรรมฝึกสมาธิให้กับชาวท้องถิ่น โดยกัลยาณมิตรชลนาถนินพันธ์เป็นผู้ประสานงานนำพาชาวท้องถิ่นจำนวน 14 ท่าน มาร่วมฝึกสมาธิ ซึ่งก่อนที่ทุกท่านจะได้นั่งสมาธิ ก็ได้ฝึกลมหายใจและยืดกล้ามเนื้อ เพื่อผ่อนคลายร่างกาย จากนั้นก็ได้ร่วมกันเป่าดวงแก้ว เพื่อหาอารมณ์สบาย ผ่อนคลาย และให้ทุกท่านได้ลองนึกถึงดวงแก้วใสๆไว้กลางท้อง ก่อนที่จะได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันในภาคเช้า โดยได้รับความเมตตาจากพระสมุอาทร ธรรมจันโท เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ ได้แนะนำวิธีการฝึกสมาธิ และศูนย์กลางกาย รวมทั้งการปล่อยวางอารมณ์ต่างๆ พร้อมกันนี้ชาวท้องถิ่นทุกท่านก็ได้ร่วมใจกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภายหลังจากการรับประทานอาหารเที่ยง ก็เป็นการนำพาชาวท้องถิ่นเดินชมวัด โดยกัลยาณมิตรชลนาถนินพันธ์ได้เล่าประวัติคร่าวๆของวัดพระธรรมกายซิดนีย์ก่อนที่ในภาคบ่ายพระอาจารย์จะได้นำชาวท้องถิ่นเดินจงกรมทำสมาธิบริเวณรอบวัด 45 นาที หลังจากนั้นเป็นการปฏิบัติธรรมด้วยตนเองตามอัธยาศัย โดยชาวท้องถิ่นสามารถเลือกที่จะนั่งที่ไหนก็ได้ภายในวัด หาอารมณ์สบาย ผ่อนคลาย เพื่อฝึกฝนด้วยตนเอง ต่อมาพระอาจารย์ก็ได้ให้ชาวท้องถิ่นมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การนั่งสมาธิ ทั้งยังได้ให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการทำใจหยุดใจนิ่ง การรักษาใจ และการนำสมาธิเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ส่วนในช่วงท้ายพระอาจารย์ได้ให้เอกสารการบ้าน 10 ข้อ ไปใช้ปฏิบัติต่อที่บ้าน และจากการที่มาร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรม ทั้งที่มาเป็นครั้งแรกและเคยมาแล้ว โดยทุกท่านต่างมีความสุขกับการได้มาปฏิบัติธรรม รวมถึงประทับใจในอาหาร เพื่อนร่วมโครงการใหม่ๆ บรรยากาศที่ดี และยังมีความตั้งใจจะกลับมาร่วมโครงการ พร้อมทั้งจะทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร ชักชวนเพื่อนๆมาร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกันในโอกาสต่อไปอีกด้วยค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยค่ะ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระสมโพธิอัตตชิโน ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย บูชาพระรัตนตรัยและมหาปูชนียาจารย์ เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา โดยประธานเอกจุดเทียนใจได้แก่ พระวิจิตร อินทวิจิตโต และครัวป้าดาว กัลยาณมิตรยุพิน กัลยาณมิตรดิเรก ธรรมปรีชา กัลยาณมิตรดารา และกัลยาณมิตรประกฤต สุภพิโรธ พร้อมด้วยประธานรองจุดเทียนใจ คือกัลยาณมิตรอัศวิน ทองสุขมาก จากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนประธานบุญพิธี และคณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี และนำคณะสงฆ์ให้พร ก่อนที่คณะประธานบุญพิธีและสาธุชน จะได้ร่วมพิธีตักบาตรและน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายท่านประธานสงฆ์ได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย และในโอกาสนี้พระทรงพล ธรรมโสภโน ก็ได้แสดงธรรม เพื่อให้ทุกท่านได้มีกำลังใจในการสั่งสมบุญและสร้างบารมีในต่างแดน จากนั้นได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายปาล์มบีชประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีบุพเปตพลี และพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยค่ะ ภายในงานพระสุเวศปัทมวังโส ท่านประธานสงฆ์ได้นำบูชาพระรัตนตรัย และนำสาธุชนปฏิบัติธรรม กลั่นกาย วาจาและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีบุพเปตพลี โดยกัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคหนุน กัลยาณมิตรภูลศรีด่านวนิชเพียส กัลยาณมิตรจิรานีเทเลอร์ และกัลยาณมิตรวันทวินสุบันเป็นประธาน ทั้งยังได้นำสาธุชนทอดผ้าบังสุกุล จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรอิสรพงษ์สามหมอ กัลยาณมิตรสุรีรัตน์วงจันทร์ กัลยาณมิตรเพิร์ลถี่ทราน และกัลยาณมิตรจามอน พงษ์ปลื้มปิติชัย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยกัลยาณมิตรอัครพักษ์ทราน กัลยาณมิตรณัชชาช้างสีแปลก และกัลยาณมิตรมาลีแดง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชนทุกท่าน ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และให้พรแก่สาธุชนทุกท่าน ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านก็ได้ร่วมกันตักบาตรและน้อมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ซึ่งบรรยากาศงานบุญตลอดทั้งวัน เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความปลื้มปิติ และเบิกบานใจในบุญกันทุกคนค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ทาง BoonNews มีท็อป 10 การสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ รวมทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลไปติดตามกันค่ะว่ามีพื้นที่ไหนติดอันดับท็อป 10 กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดแพร่ อันดับที่ 2 จังหวัดขอนแก่น อันดับที่ 3 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 4 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ 5 จังหวัดเลย อันดับที่ 6 จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ 7 จังหวัดยโสธร อันดับที่ 8 จังหวัดลำพูน อันดับที่ 9 จังหวัดบึงกาฬ และอันดับที่ 10 จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่ 1 นครหลวง 1 อันดับที่ 2 นครหลวง 6 อันดับที่ 3 นครหลวง 9 อันดับที่ 4 แก้วภูทร 1 อันดับที่ 5 นครหลวง 10 อันดับที่ 6 นครหลวง 17 อันดับที่ 7 นครหลวง 16 อันดับที่ 8 นครหลวง 11 อันดับที่ 9 นครหลวง 12 และอันดับที่ 10 นครหลวง 7 ค่ะ และในช่วงนี้ทาง BoonNews มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านทราบค่ะ ขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตร เนื่องในวันธรรมชัย บูชาธรรมพระผู้ชนะโดยธรรม ตรงกับวันพุธที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ด้วยยอดสวด 7,650 575,757 จบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ www.forvitalworld.com ค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมกิจกรรมงานบุญเนื่องด้วยงานบุญกฐินธรรมชัยสร้างทุกสิ่ง ประจำปี 2568 โดยครั้งแรกจะมีพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างอาคาร 82 ปี หลวงพ่อธรรมชโย จะจัดในวันธรรมชัยตรงกับวันพุธที่ 27 สิงหาคม ครั้งที่ 2 พิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย และกฐิน 30,000 วัดทั่วไทยครั้งที่ 1 จะจัดในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน ครั้งที่ 3 พิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย และกฐิน 30,000 วัดทั่วไทยครั้งที่ 2 จะจัดในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 141 ปี พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ตรงกับวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม และครั้งที่ 4 พิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปี 2568 ณ วัดพระธรรมกาย จะจัดในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานบุญที่ท่านสังกัด หรือหมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ ขอเชิญชวนชายไทยอายุ 20 ปีขึ้นไป บวชเข้าพรรษาณวัดท้องถิ่นทั่วไทย เพื่อให้พ่อแม่ได้บุญใหญ่ได้เกาะชายผ้าเหลือง พระลูกชายขึ้นสวรรค์ ทั้งยังเพื่อฟื้นฟูประเพณีการบวชเข้าพรรษา และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 028311234 ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทาง BoonNews นำมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ขอส่งท้ายด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า สันโตสักคาปรายนา คนดีมีสวรรค์เป็นเบื้องหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ